ครับ
ไปพูดคุยกับทางด้านนักวิเคราะห์ทางเทคนิคคนดีคนเดิมของเรานะครับ นั่นคือโค้ชบาสคุณอภิวัฒน์ ทวีศิริเวชนะครับนักวิเคราะห์ทางเทคนิคจากบริษัทหลักทรัพย์ Liberator จำกัดตอนนี้พร้อมแล้วนะครับโค้ชบาสสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เอกพี่ออสครับสวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับ
ครับโค้ชบาสครับดูภาพบรรยากาศบ้านเราวันนี้ดูแล้วเป็นยังไงฮะตอบรับกับเรื่องของการเลือกตั้งมากแค่น้อยน้อยแค่ไหนในเชิงเทคนิคครับ
ก็ต้องบอกว่าเป็นลักษณะการย่อตัวลงมาในระยะ
อืม
อืม
สั้นนะครับ คือตัวดัชนี SET Index เนี่ยวันนี้เนี่ยเอ่อล่าสุดเนี่ยมาเทรดที่ระดับ low ของวันนะครับที่บริเวณ
ครับ
หนึ่งสี่เจ็ดหนึ่ง นะครับ ก็เป็นการย่อตัวสลับระหว่างทางนะครับ ก็การย่อตัวมาในรอบเนี้ยผมก็มองว่าภาพก็ไม่ได้เสียอะไรมากนักนะครับ ทิศทางโดยรวมยังถือว่าเป็นบวกรอบนี้เรายังมอง หนึ่งพันห้าร้อย เป็นด่านรอทดสอบอยู่นะครับ แม้ว่าการย่อตัวลงมาก็ยังไม่ได้ทำให้ภาพตัวหลักของดัชนีเนี่ยเสียหายอะไรมากนักนะครับก็เป็นย่อสลับนะครับ
ครับ
คือจะเห็นได้ว่ามันก็ยังเป็นการตีไฮตีโลสูงขึ้นนะ โลของเมื่อวาน
อืม
อืม
นี้มันอยู่ที่ หนึ่งสี่หกสอง นะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่หลุด หนึ่งสี่หกสอง ถือว่าก็ยังรักษาทิศทางเชิงบวกเอาไว้ได้ ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์ แม้ว่าจะลงมาเทรดในแดนลบก็จริงนะครับ แต่ว่าก็เป็นลักษณะที่ว่าเอ่อย่อเพื่อสะสมกำลังในการปรับตัวขึ้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับรอบนี้นะครับ
อืมครับ
ครับ
ดูแล้ววันนี้มีหุ้นตัวไหนที่น่าสนใจแล้วแล้วน่าจะห่อกลับบ้านได้บ้างครับ
เอ่อจริงๆผมขอฉีกไปเลือกตัวตัวที่ downside จำกัดจำกัดนะครับ คือ ซี เค พี ครับ
อืม
อืม
ซี เค พี รอบนี้เนี่ยเอ่อราคาลงมาใกล้ฐานแนวรับเอ่อบริเวณ สามจุดหกศูนย์ สามจุดห้าหก สามจุดหกศูนย์ นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันเคยมีแรงซื้อกลับอยู่บ่อยครั้งบ่อยครั้งในรอบก่อนหน้านะครับ ดังนั้นเนี่ยก็มองว่าเป็นจังหวะในการเข้าเล่นรอบที่ดีนะครับ มีโอกาสที่จะเห็นการฟื้นตัวกลับที่บริเวณแถวนี้นะครับ เอ่อตัว ซี เค พี ก็ downside ค่อนข้างจำกัดนะครับ สามารถเล่นเล่นรอบได้นะครับ ส่วนจริงๆวันนี้ก็มีหุ้นที่ปรับตัวลงมาแรงนะ
อืม
ปรับตัวลงมาแรงนะครับ เอ่อ วี จี ไอ เนี่ยครับ ลงมา สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ บ้านปูลงมา แปด เก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
อืม
เอ่อ มันพอที่จะ scalping สั้นๆได้ คือแบบเล่นเล่นเก็งกำไรระยะสั้น แต่ว่าสำหรับนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้สูงนะ อย่าง อย่างบ้านปูผมว่าลงมาโซนเนี้ยก็เป็นจังหวะแบบเทรดระยะสั้นนะครับ คือแบบเข้าเก็งกำไรระยะสั้นได้ แต่ว่าต้องมี stop loss นะครับ stop loss ที่หลุด ห้าจุดเจ็ด นะครับ สำหรับตัวบ้านปู ส่วน วี จี ไอ เนี่ย ถ้านักลงทุนจำได้นะครับ เหมือนเหมือนครั้งที่แล้วเลยนะครับ เหมือนครั้งที่แล้วเลย
ครับ
ครั้งที่วันที่ ยี่สิบห้า กันยาเนี่ยวันที่ วี จี ไอ Panic Sell มาแรงๆนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เกิดการฟื้นตัวกลับขึ้นไปนะครับ
อืม
ก็ภาพเดิมครับ ภาพเดิมเราก็มองว่าน่าจะเป็นการแบบทิ้งทิ้งระยะสั้นขึ้นมานะครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้รอดูแรงซื้อกลับ ถ้ามีแรงซื้อกลับเมื่อไหร่ ผมก็ว่าสามารถเทรดสวนได้เลยนะครับ คือเป็นลักษณะไม้ตกใจระยะสั้นนะครับสำหรับตัวเอ่อ วี จี ไอ นะครับ
ครับ
อืม
ตัว
งั้นกด
ครับ
อื่นๆครับผมตัวอื่นๆก็ที่ที่แบบพักตัวลงมาแรงๆ มีบำรุงราษฎร์ ไอ ทีซีอะไรพวกเนี้ยผมว่าเดี๋ยวตั้งรับได้นะครับ
อืม
อย่างแนวโน้มดีๆอ่ะ Gulf Energy InTouch อย่างเงี้ย ผมว่าเดี๋ยวย่ออีกหน่อยก็น่าซื้อแหละครับ
ครับครับ
ครับ แล้ว
อย่างกลุ่มแบงก์เอง ที ที บี โค้ชบาสมองยังไงครับ
ที ที บี กลุ่มแบงก์รอบเนี้ยผมมองว่า rebound แต่ว่า rebound ได้ไม่เยอะนะครับโดยอย่าง
อืม
ที ที บี เนี่ยรอบนี้ก็ rebound ขึ้นมาชนแนวต้าน หนึ่งจุดแปดสอง นะครับ แล้วก็เกิดแรงขายลงมา ที ที บี แนวรับสำคัญจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด นะครับ คืออย่าหลุดนะ หลุดไม่ได้นะครับ ถ้าหลุดเนี่ยก็ต้องชะลอการลงทุนทันที แต่ว่าถ้ายังยืนได้อยู่ก็สามารถเก็งกำไรเล่นรอบระยะสั้นได้ครับสำหรับตัว ที ที บี นะครับ
อืมอืม
ครับงั้นโค้ชบาสครับโค้ชบาสมองไงกับกลุ่ม tech นะครับผมที่ราคาหุ้นยังชนะดัชนีวันนี้นะครับผมเห็นดัชนีที่ปรับตัวลงมาตอนนี้สิบสามจุดแล้วนะครับ
คือผมมองกลุ่มนี้ยังคงแข็งแกร่งนะครับ โดยเฉพาะตัวเดลต้าเนี่ย ถามว่าเดลต้าขึ้นมาสูงไหมสูงมากในทางเทคนิค แต่ว่าเนื่องด้วยโมเมนตัมเทรนที่ยังโมเมนตัมที่เป็นบวกและเทรนที่ยังเป็นขาขึ้น ดังนั้นเนี่ยเราจะไม่สวนเทรนนะครับ คือปล่อยให้มันขึ้นไปให้ต่อเนื่องให้ให้สุดไปเลยนะสำหรับตัวเดลต้านะครับ
อืมครับ
รอบนี้ก็ยังมองว่ามีโอกาสขึ้นทำ all time high ใหม่ต่อเนื่องนะครับ ทิศทางยังคงแข็งแกร่งยังมีโอกาสไปได้ต่อนะครับเอ่อยกเว้นเห็นแรงขายเมื่อไหร่มาก็ต้องรีบหนีนะครับ ตอนนี้ยังนะครับ ตอนนี้ยังมองเป็นบวกอยู่นะครับ
อื
อืม
มครับ อีกสักตัวหนึ่งครับฮาน่าล่ะครับโค้ช
เนี่ย
ฮาน่าเช่นเดียวกันนะครับฮาน่าเนี่ย downside จำกัด แต่ว่าฮาน่าเนี่ยวันนี้เนี่ยเริ่มเห็นแรงขายเข้ามา ดังนั้นเนี่ยใครที่จะจะเล่นตัวฮาน่านะครับ ก็สามารถไปรอรับด้านล่างนะครับฮาน่าผมให้ เอ่อเป็นจังหวะในการสะสมแล้วกันนะครับ สะสมสามแนวรับนะครับสามแนวรับสามสิบแปด สามสิบหก แล้วก็สามสิบสี่นะครับ โซนตรงบริเวณนี้ค่อยๆทยอยรับนะครับสำหรับตัวฮาน่าไม่ต้องรีบนะครับ เวลาเล่นสำหรับตัวฮาน่านะครับ
อื
อืมครับ
มครับ
ครับ
อีกสักตัวนึงฮะ เค ซี อี ครับ
เค ซี เอ่อเช่นเดียวกันนะครับ ตอนจังหวะที่มันหลุด สามสิบหก บาทลงมา มันหลอกเรานะครับ รอบที่แล้วเนี่ยคือหลุดหลอกปุ๊บดึงกลับสวนขึ้นมาเลยนะครับ
อ่าฮะ เออ
มุมตั้มระยะสั้นของตัว เค ซี อี ถือว่าใช้ได้นะครับ ระยะสั้นถือว่าดูดี รอบนี้มีโอกาสแตะ สี่สิบ บาท ส่วนถ้าจะเปลี่ยนภาพหลักให้เป็นแนวโน้มเชิงบวกได้ คือต้องผ่าน สี่สิบ บาทขึ้นไปนะครับ ถ้าผ่าน สี่สิบ บาทได้ ผมก็จะตอกย้ำทิศทางจะดึงสัญญาณบวกกลับเข้ามานะครับสำหรับตัวเคซี
ครับ
อี นะครับ
ครับอีก
ครับ
อีกสักตัวได้ไหมฮะ
อ่าได้ครับอ่าเดี๋ยว
เคลคอมครับซีซี อี ที ครับ มองยังไงครับโค้ช
ตัวนี้ย่อสลับเป็นจังหวะซื้อที่ดีครับเอ่อราคาขึ้นทำ all time high แล้วเกิดการย่อตัวระยะสั้นลงมา
อ่า
แนวรับในการเข้าซื้อสำหรับตัว Qualcomm นะครับจะอยู่ที่บริเวณ ห้า บาทนะครับ
ครับ
ก็ตรง ห้า บาทเนี่ยสามารถใช้เป็นจังหวะในการเข้าเล่นที่ดีครับ ย่อลงมาไม่ต้องกลัวครับสำหรับตัว Qualcomm นะครับย่อมาก็เก็งกำไร
อืม
ยกเว้นหลุด ห้า บาทเลิกเล่นครับผม
ครับ
อืมอืม
งั้นตัวเซนเทลครับราคานี้เก็บได้ยังหรือว่าต้องรอย่อก่อนนะครับ
CENTEL ยังไม่แนะนำครับ ยังไม่แนะนำคือเอ่อพยายามที่จะ rebound แต่ว่าก็มีแรงขายใส่ลงมานะครับ ตามรอบเนี่ยมีการหลุดหลุด low ด้วยนะที่ สามสิบห้า บาทนะครับดังนั้นเนี่ยผมก็มองว่า
อืมครับ
อย่าพึ่งนะครับใจเย็นๆนะครับสำหรับ CENTEL เอ่อยังโอกาสความเสี่ยงเนี่ยการพักตัวลงต่อเนี่ยยังมีนะครับ แนวรับเอ่อรอบนี้จะอยู่ที่ฐาน สามสิบ บาท สามสิบ บาทเนี่ยจะเป็นแนวรับสำคัญ ใครอยากเล่นตัว CENTEL ให้ไปรอฐานดังกล่าวดีกว่านะครับ ตอนนี้ปล่อยให้มันพักตัวไปก่อนนะครับ
อื
อืมครับ
มครับผมอ่าอีกสักตัวหนึ่งครับตัวนี้แฟนรายการถามมาเอ่อตัวของ วี จี ไอ ครับโค้ชมองไงฮะวันนี้เห็นดูแล้วราคาลงมาเยอะเลย
เป็น panic sell ระยะสั้นนะครับ เป็น panic sell ระยะสั้น เดี๋ยวรอพรุ่งนี้ รอพรุ่งนี้ถ้ามีแรงซื้อกลับเล่นเขาเรียกว่าเป็นจังหวะ scalping นะครับ คือแบบเล่นไม้ตกใจระยะสั้นนะครับ
อืม
คือก็ฐานแนวรับแถว low เดิม คือถ้าใครอยากจะตั้งซื้อนะครับ คือแบบเก็งกำไรระยะสั้นเนี่ยแถว สองจุดสาม นะครับ low เดิมรอบนั้นนะครับ ก็เอ่อถามถามว่าทำได้ไหมทำได้นะครับ เพราะว่ารอบรอบที่แล้วก็ก็พักตัวลงมาแล้วก็ดีดกลับขึ้นมาเลยนะครับ ตอนนี้ก็พักตัวลงมาอีกแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เอ่อเดี๋ยวรอตั้งรับนะครับ รอรับแถว สองจุดสาม นะครับ แล้วรอดูแรงซื้อ แต่ว่าต้องต้องต้องดูแรงซื้อด้วยนะว่ามันมีแรงซื้อไหมนะครับถ้าถ้ามีแรงซื้อมาเมื่อไหร่เนี่ยก็เข้าเล่นได้นะ
อืม
อ
ครับ
ครับ
ืมรอเด้งรอเด้งรอเด้ง
อ่าครับนักลงทุนถามเข้ามาตัว Noble นะครับผม อ่า ว่าร่วงทุกวันเลยนะครับผมขอดูให้หน่อยครับ
เออแนวโน้มไม่ดีเลยครับ แนวโน้มไม่ดีนะครับ คือ ตัว Noble เนี่ยเป็นการทำ low ในรอบกว่าโอ้โหก็เป็นสิบปีอ่ะเป็นสิบปีนะครับเป็นเป็น new low ในรอบกว่าสิบปีอ่ะ ดังนั้นเนี่ย
อืม
ต้องบอกว่า ยังลงได้อีก
อืมครับ
ผมว่าแนวโน้มยังไม่ดี โอกาสการลงต่อยังมีค่อนข้างสูง คือ จะให้ถัวก็ ยากด้วยครับ ยังมันมันยังไม่เจอแนวรับอ่ะ ดังนั้นเนี่ยอาจจะต้องอดทนหน่อยนะครับสำหรับตัว Noble หรือว่าสวิตช์ไปเล่นตัวอื่นดีกว่านะครับ ตัวนี้ผมไม่แนะนำครับ
อืมครับ
อืมอืมอืม
แล้ว iNet นะครับผมยังไปต่อไหมครับ
ตัว iNet เอ่อระยะสั้น rebound ขึ้นมาอยู่ คือ อยู่ในช่วงระหว่างทางของการขึ้นนะครับ คือ rebound มาประมาณครึ่งทางนิดๆแล้ว ครึ่งทางนิดๆแล้ว ดังนั้นเนี่ยถามว่า upside ยังมีไหม ต้องบอกว่ายังมีนะครับ มีการเอ่อขึ้นแตะแนวต้านรอบนี้อยู่ที่ สี่จุดแปด นะครับก็
ครับ
เอ่อระยะสั้น ไปได้ต่อครับ ไปได้ต่อ
ครับ
อืม
จะย่อไหมฮะไอเน็ตจะย่อก่อนไหมครับโค้ช
เอ่อ ไอเน็ต ค่อนข้างวิ่งเป็นเทรนด์โอกาสถ้าถ้าย่อคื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 อจบรอบนะครับคือคือจบรอบ
อืม
อืม
เลย ดังนั้นเนี่ยเวลาเวลามันฟื้นมันจะฟื้นต่อเนื่อง เวลาจะลงมันจะลงต่อเนื่อง ดังนั้นเนี่ยก็ถ้าถ้าเห็นแรงขายมาผมก็ต้องรีบหนีนะสำหรับตัว ไอเน็ต นะครับ
อื
อืมครับ
มเอานะครับเอ่อมีคุณสิริชัยถามตัวบ้านปูฮะวันนี้บ้านปูลงแรงเหมือนกัน
บ้านปูรับรับจริงๆเนี่ยแนวเก็งกำไรคือคือแถวนี้เลยนะแนวเก็งกำไรครับคือตรงบริเวณ ห้าจุดเจ็ด ห้าจุดแปด
ครับ
นะครับแถวนี้เนี่ยก็เป็นจังหวะในการเก็งกำไรระยะสั้นนะครับใครที่รับความเสี่ยงได้สูงผมก็มองว่าสามารถทำได้นะครับแล้วก็ไปรอขายที่แนวต้านแถวหกบาทนะครับก็เล่นสั้นๆนะครับสำหรับตัวบ้านปูนะครับย่อลงมา ก็แต่แต่ว่าไม่ไม่ได้ให้เล่นเล่นรอบใหญ่อะไรแล้วนะสำหรับตัวบ้านปูเพราะว่าตอนนี้สำหรับตัวบ้านปูเนี่ยราคามันยังอยู่ในช่วงการพักตัวดังนั้นเนี่ยผมก็มองว่าให้เล่นเก็งกำไรระยะสั้นได้แต่ไม่ได้ให้ถือยาว
อืมอืม
ให้เด้งแล้วก็ต้องออกนะครับ
อืม
อื
อืมครับ
มเอานะครับเอ่อมีคุณ เอ ดี ถามตัว ที ที เอ ครับโค้ช กำลังไต่หรือเปล่าครับ
พี่
ที ที เอ
อ่าใช่ใช่กำลังกำลังจะม้วนตัวกลับขึ้นไปเพื่อเข้าสู่รอบการปรับตัวขึ้นนะครับก็มีลุ้นครับมีลุ้นค่อนข้างมีลุ้นเลยนะครับคือคือบอททอมระยะสั้นเนี่ยผ่านไปแล้วนะครับที่บริเวณ
อืม
ห้าจุดสี่ศูนย์ นะครับตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ ห้าจุดหกศูนย์ เมื่อเช้าเนี่ยขึ้นไปกำลังตีไฮใหม่ก็อาจจะมีการย่อสลับลงมาได้บ้างแต่ว่าผมก็มองว่าตัว ที ที เอ เนี่ยถือว่าใช้ได้นะ มีลุ้นครับคือถ้าถ้าเล่นอย่างเงี้ยเล่นง่ายครับหลุด
ครับ
ห้าจุดสี่ เลิกนะครับถ้าไม่หลุดก็ถือยาวๆไปเลยครับลุ้นลุ้นฟื้นตัวกลับนะครับอย่างน้อยก็หกบาทอ่ะก็ค่อนข้างคุ้มนะถ้า
อืมอืม
stop loss อยู่ที่ประมาณแค่ประมาณเอ่อแถว ศูนย์จุดสอง บาทแต่ว่าเป้าหมายเราเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ risk reward สองต่อหนึ่งอย่างเงี้ยก็เล่นได้นะครับ
ครับครับ
อืมครับ
เอ่อมีแฟนรายการคุณมริสาถามตัว สาม บี บี ครับกับ ดิฟ ครับมองไงครับโค้ช
ตัว สาม บี บี เนี่ย ก็ sideway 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 ถึง sideway down นะครับก็แต่ว่ามันยังยืนหกบาทได้ก็ เฉยๆครับตัวนี้คือ น่าจะ sideway ไปอีกระยะหนึ่งเลยนะครับ sideway ในรอบใหญ่เพราะว่ารอบรอบที่ว่ามันขึ้นมาตอนแบบเดือนที่แล้วตอนเดือนกันยาเนี่ยมันก็จบรอบการขึ้นไปแล้วตอนนี้กำลังพักตัวสะสมกำลังใหม่
อืมอืม
นะครับก็ถ้าไม่หลุดหกบาทผมก็มองว่าเดี๋ยวน่าจะได้เห็นการขึ้นต่ออีกระลอกนึงแต่ว่าต้องใช้ระยะเวลานะครับเหมือนกันครับ ดี ไอ เอฟ เหมือนทิศทางเหมือนกันเลย
ครับ
นะครับทิศทางเหมือนกันเลยคือ ออกข้างสะสมกำลัง รอขึ้นใหม่นะครับก็
อืม
แนวตัดสินใจคือเก้าบาทถ้าไม่หลุดเก้าบาทผมก็มองว่ายังรักษาทรงได้ดีแล้วยังก็มีโอกาสที่จะได้เห็นการปรับตัวขึ้นต่อได้ครับผม
ครับแล้วตัว
ครับ
ซี พี โอ ครับเทคนิคยังไงครับ
เอ่อ ซี พี โอ เทคนิคโดยรวมสวยอยู่แล้วนะครับ ถ้าย่อมาแรงๆก็ซื้อหัวซื้อกลับได้เลยนะครับ
อืม
อืม
ก็แนวรับรอบนี้อยู่ที่ห้าสิบ
ครับ
หกสิบสามนะครับ แต่ว่าถ้าอยากแบบเอาสวยๆ ต้นทุนสวยๆเนี่ย อยากได้แบบการตีโลใหม่แถว หกสิบสอง เนี่ย หกสิบสอง หกสิบสาม เนี่ย ผมว่า เอ่อ ข้อขวาได้เลยครับ
อ
อืมื
มครับผมอ่ะอีกสักตัวครับโค้ชเอ่อมีแฟนรายการถามมาตัว
ครับ
บีกริมครับบีกริมมองไงครับ
บีกิมต่อราคาอีกหน่อยครับ บีกิม เอ่อ ไม่ยังไม่เอานะ บี เอ็ม แต่ว่าใกล้ใกล้แนวรับรอบนี้แล้ว คือ
อืม
ยี่สิบเอ็ด บาทนะครับ วางสองแนวรับ บีกิมวางสองแนวรับนะครับ ค่อยๆรับนะ ค่อยๆรับ อย่าเพิ่งไปรับหมดทีเดียว ยี่สิบเอ็ด กับ ยี่สิบ นะครับ แบ่งไม้สองไม้ ถ้าจะเข้าบีกิม แต่ว่าเน้นย้ำว่าเป็นลักษณะการเข้าสะสมนะ ไม่ได้ ไม่ได้
อืม
อย่า อย่าเพิ่งไปหวังแบบมันจะกลับตัวแถว แถวนั้น เพราะว่าตัวบีกิมเนี่ยตอนนี้มันยังอยู่ในช่วงการพักตัวอยู่นะครับ มันยังหาฐานใหม่อยู่ แต่ว่าถามว่าลงมารับได้ไหม รับได้นะครับเพราะว่าตรงโซน
ครับ
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ เนี่ยจะเป็นแนว เอ่อ แนวรับค่อนข้างมีนัยสำคัญ สามารถลุ้นการฟื้นตัวกลับที่ฐานดังกล่าวได้นะครับ ก็ต่อราคาหน่อยครับ
อืม อืมครับ
อืม ครับตัว ที ที เอ ครับจะกลับตัวหรือยังครับ
กำลังกลับตัวระยะสั้นครับ อย่า อย่าหลุด ห้าจุดสี่ พอแล้ว อย่าหลุด ห้าจุดสี่ นะครับ สำหรับรอบนี้สำหรับตัว
อืม
ที ที เอ นะครับ
ครับผมเอ่อมีแฟนรายการถามตัว
อืมครับ
InTouch ครับเข้าตอนนี้ได้ไหมฮะโค้ช InTouch หรือหรือหรือกลับไปไกลละ
จริงๆ จริงๆได้นะ ย่อ ย่อมาแล้วเนี่ย ย่อย่อมาระยะสั้นนะครับ
อืม
ผมก็ รอดูอยู่ตัว InTouch เนี่ย จังหวะการย่อตัวเนี่ย เป็นจังหวะในการเข้าซื้อที่ดีนะครับ ก็ ร้อยร้อยต้นๆเนี่ยนะครับ แนวรับมันจิตวิทยาอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับก็ร้อยหนึ่งนะครับ
อ่า
เนี่ยผมว่าเอาได้แล้วนะครับคือรับได้เลยนะครับ
อืมอืมอืม
สำหรับตัว InTouch ผมว่าเป็นจังหวะเข้าซื้อที่ดีครับ
ครับ
อืม
เอส ที เอ ล่ะครับโค้ช กลับตัวหรือยังแฟนรายการถามหุ้นยาง
คือระหว่างวันเนี่ยมันมีแรงซื้อกลับนะครับ แต่ว่าเอ่อพอพอในช่วงรอบบ่ายมาเนี่ยนะครับ เห็นแรงขายเข้ามา อย่างนี้ไม่ค่อยดีนะ
อืม
อย่างนี้ไม่ค่อยดี
หลอกใช่ไหมฮะหลอก
นะครับ คือเอ่อพยายามที่จะเบรกหลอกขึ้นไปสุดท้ายเนี่ยแรงขายใส่ลงมาเนี่ย แท่งเทียนเป็น shooting star นะครับ ดังนั้นเนี่ย
อืม
อืมครับ
ผมก็มองว่า เอ่อ ก็ ถามว่าลุ้นได้ไหมลุ้นได้ แต่ว่าไม่น่าใช่การขึ้นแบบ เอ่อแบบรุนแรงแล้ว น่าจะเป็นลักษณะการ sideway up ขึ้นไปมากกว่านะครับ ก็ เอ่อถ้าจะจะเล่นสำหรับตัว เอส ที เอ ยี่สิบจุดสาม เนี่ยครับ ตรงตรงโซนแนวรับนี้นะครับ ก็เทรนด์ยังดูค่อนข้างยากนะ แต่ว่า ถือว่าให้น้ำหนักเชิงบวกมากกว่าแล้วกันนะครับ
ครับ
ครับแล้ว ที ที บี ครับแนวรับอยู่ที่อะไหรครับถ้าจะรับ
ดี บี แล้วนะครับ รอบนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด นะครับ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด
อืม
อืมครับ
เป็นแนวตัดสินใจเลย
อืม
หลุดเลิกเล่น ถ้าไม่หลุดลุ้นฟื้นกลับนะครับ
ครับผมเอ่อโอสถสภาแล้วฮะ
อืมครับ
โอ เอส พี มองไงครับโค้ช
มีแรงขายลงมาวันนี้จะเห็นได้ว่าไม่ดีเลยนะครับไม่ดีเลยดังนั้นเนี่ย
อืม
ตัวโอสถสภามีโอกาสตีโลใหม่นะมีโอกาสลงมายี่สิบนะครับใครเล่นรอบใหญ่นะครับใครเล่นรอบใหญ่ผมแนะนำนู่นเลยครับแนวรับ สุดท้าย สิบแปดจุดเจ็ด นะครับสำหรับตัวโอสถสภาผมว่า มันยังอยู่ในรอบของการพักตัวไงโอกาสการปรับตัวลงต่อยังมีดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปรอ
ครับ
สิบแปดจุดเจ็ด จะดีกว่านะครับ
อืมครับ
อืมครับ
มีถามเข้ามาตัวคอมเซเว่นนะครับผม
อ่า
คอนเซเว่นวันนี้ก็ลงมาค่อนข้างแรงนะแต่ว่าไม่กลัวนะครับไม่กลัวสำหรับตัวคอนเซเว่นผมว่าย่อมาเนี่ย รับเล่นรอบได้นะครับก็ผมขอสองแนวรับแล้วกัน
อืม
ยี่สิบหกจุดสองห้า กับ ยี่สิบห้าจุดสองห้า เป็นการย่อในขาขึ้นนะครับยิ่งย่อมาเยอะๆยิ่งน่าซื้อนะครับสำหรับตัวคอมเซเว่นผมว่าเป็นจังหวะในการเข้าเล่นเล่นรอบที่ดีนะครับก็
ครับ
อืม
เป็นจังหวะแล้วครับใครที่รอตัวคอมเซเว่นผมว่า ก็อีกนิดนึงนะครับก็ถึงจุดเข้าซื้อแล้วครับ
ครับ
ครับ
อมตะล่ะครับโค้ชมองไงครับวันนี้ดูเหมือนว่าก็จะย่อลงไป
อมตะเนี่ยมันติดแนวต้านนะครับคือมันติดแนวต้านตรงบริเวณสามสิบบาท
อืม
มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับคือผ่านไม่ได้
ครับ
ดังนั้นเนี่ยก็เป็นจังหวะในการ take profit เล่นรอบนะครับคือใครที่กำไรอมตะมาเนี่ยผมว่ามาขายโซนแถวเนี้ยไม่น่าเกลียดเลยนะครับคือ
อืม
อืม
ราคาเนี่ยขึ้นมาแตะแนวต้านตรงสามสิบบาทนะครับแล้วก็ตัวเอ่อเริ่มเห็นแรงขายในระยะสั้นลงมาเนี่ย ใครที่เอ่อมีอยู่ก็อาจจะทยอยขายกำไรตรงบริเวณนี้นะครับแล้วก็รอซื้อกลับรอซื้อกลับตอนจังหวะมันย่อตัวนะครับแนวรับการย่อตัวอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดบาทนะครับ
ครับ อ่า ครับผม
อืมครับ
เอ่อมีแฟนรายการถามตัว พี เอ็ม ซี ครับ
พี เอ็ม ซี เอ่อทำโลใหม่ไปแล้วนะครับเอ่อ
เออเก็บ
all time low all time low
เก็บได้ไหมเขาถาม
ไม่เล่นครับ ไม่ไม่เล่นครับ
อ่าไม่เล่นนะ
รอบนี้ คือไม่เอาแล้วคือ ตั้งแต่มันมันพักตัวมาตั้งแต่ หนึ่งพฤศจิกายนแล้วนะ
อืมอืม
ก็เป็นสัญญาณการพักตัวนะครับดังนั้นเนี่ยตอนนี้ก็เดี๋ยวรอสัญญาณซื้อกลับค่อยเข้าไปเล่นตอนนี้ยังก่อนครับ
ครับผมเอ่อตัวของ
อืม
ที เอ ซี ซี นะครับโค้ชมองไงครับ
ที เอ ซี ซี ไซด์เวย์ในกรอบกว้างนะครับคือรอบรอบสามารถ trading เป็นเป็นตัวที่ trading ที่ดีครับ ดีดตัวขึ้นมาอย่างเงี้ยไม่ไม่ต้องไล่ตาม
อืม
ใครที่มีกำไรแล้วก็ต้องเอ่อหาจังหวะ
อืม
take profit เอานะครับเดี๋ยวรอรอแบบแท่งแดงๆเนี่ยนะครับก็เป็นจังหวะในการซื้อกลับนะครับส่วนแท่งเขียวๆเนี่ยผมมองว่าเป็นจังหวะขายมากกว่าสำหรับตัว ที เอ ซี ซี นะครับก็ trading ได้ครับ trading ได้ใครจับจังหวะเทรดดีๆผมว่าได้หลายรอบเลย
ครับครับมีคุณเมย์ถามตัว
อืม ครับ
บี ที เอส ครับโค้ชมองไงครับ
บี ที เอส ก็ติดแนวต้านครับห้าบาทชัดเจนเลยรอบนี้นะครับขึ้นมาชนแนวต้านห้าบาทไม่ผ่านนะครับ
อืมอืม
ชน ชนประมาณหลายรอบเลยนะ พยายามที่จะเบรกผ่านแต่ว่าไม่สามารถทำได้นะครับก็เกิดการย่อตัวลงมาดังนั้นเนี่ยตัว
ครับ
บี ที เอส ก็พักตัว เอ่อ
อืม
ถ้าลงมาใกล้แนวรับจุด breakout เดิม แถวบริเวณ สี่จุดหกศูนย์ นะครับ ก็จะเป็นจังหวะในการเข้าซื้อใหม่อีกครั้งหนึ่งสำหรับตัว บี ที เอส นะครับ ก็เดี๋ยวรอรอรอบการพักตัวครับ รอรอมันพักตัวลงมาค่อยค่อยหาจังหวะเข้านะครับ
ครับมีถามเข้ามาตัว
ครับผม
เจ Mart ครับผม
เอ่อ เจมาร์ท เจมาร์ทยังคงพักตัวลงอยู่นะ ผมว่า เจมาร์ท เดี๋ยว รอไปก่อนครับ รอไปก่อน มันจะมีแนวรับสำคัญสำหรับตัว เจมาร์ท รอบนี้จะอยู่ที่แถวโซน โซน สิบสี่จุดสาม สิบสี่จุดสาม นะครับ
อื
สิบสี่จุดสามถึง
อืม
ม
สิบสี่บาทนะครับ
ครับ
ถ้าใครอยากจะเก็งกำไรไปรอฐานดังกล่าวนะครับ สิบสี่ บาทถึง สิบสี่จุดสาม นะครับ ตรงนั้นนะครับ
ครับครับมีแฟนรายการถามหุ้นน้องใหม่ ไอ พี โอ ครับ เอ็ม พี เจ ครับโค้ชมองไงครับ
ตัวนี้เนี่ยนะครับ คือต้องบอกว่ามันเพิ่งเข้ามาในตลาดวันแรกนะครับ แล้วก็มีแรงขายลงมาเลยนะครับ คือเปิดที่ ห้าจุดหก แล้วก็ไหลลงมาต่อเนื่องนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ผมยังคือคือเริ่มเห็นแรงซื้อตอนประมาณ สี่โมง
อืม
เริ่มมีการขยับขึ้นนะครับ ใครเล่น rebound เนี่ย พอที่จะ rebound ระยะสั้นได้นะครับ พอที่จะ rebound ระยะสั้นแล้ว stop loss ที่ low นะครับ สี่จุดหกศูนย์ นะครับ ส่วนจุด take profit เนี่ยอยู่ที่ สี่จุดแปดหก สี่จุดเก้าหก นะครับ ก็ ก็ เดี๋ยวลุ้นการฟื้นกลับระยะสั้น ลุ้นการฟื้นกลับระยะสั้นแต่ แต่ก็ต้องรอ รอดู ดูทิศทางการโมเมนตัมในการแกว่งตัวด้วยนะ
ครับ
นะครับ ตัวนี้เพราะว่า มัน มันน่าจะผันผวนนะครับ
อ
อืม แล้วตัวที
ืม
เอ ซี ซี ครับนักลงทุนถามมาถามมานะครับผมถ้าดูดูแล้ววันนี้มีราคาเด้งขึ้นมาโค้ชบาสมองไงครับ
เป็นจังหวะขายครับ เป็นจังหวะขายนะครับคือ
อืม
เอ่อ trading นะครับ ตัวนี้นะครับ คือเด้งมาแถวใกล้ๆ ห้า บาท ผมว่าก็ขายเล่นรอบออกไปได้นะครับ ห้า บาท ห้าจุดหนึ่งศูนย์ ห้าจุดสองห้า นะครับ ส่วนเดี๋ยว คือ ที เอ ซี ซี มันวิ่งอย่างนี้ คือ มันจะเห็นได้ว่าแบบแท่งเขียวเขียวแดงๆก็เป็นจังหวะขาย พอแดงใหญ่ๆลงมาเนี่ยเป็นจังหวะซื้อนะครับ ให้ ให้เล่นอย่างนี้ดีกว่านะครับ
อืมครับ
ครับครับเอ่อคุณแจ็คถามตัวไทยออยครับ ที โอ พี
ไทยออยโอเคจบรอบแล้วอย่างเงี้ย
โอ
อย่างเงี้ยจบร้อบแล้วครับ คือเด้งมาได้สามวัน แล้วก็พักตัวลงต่อ แต่ในเนี้ยจบรอบ V shape นะครับ
ครับอ่า
ไม่เอา ไม่เอาแล้วสำหรับตัวไทยออยมีโอกาสลงต่อ มีโอกาสลงไปแตะโลเดิม
ครับ
สี่สิบจุดเจ็ดห้า สี่สิบเอ็ด บาทนะครับคือจบรอบในการขึ้นนะครับสำหรับรอบนี้
ครับ อืมครับตัว J Park ล่ะครับโค้ชมองไงฮะวันนี้ดูเหมือนว่ามีวอลลุ่มเข้ามาแต่ว่าเป็นแท่งเสาอากาศ
เจปาร์คเป็น sideway up นะครับ คือพยายามจะเบรกนะ แต่ว่ายังเบรกไม่ได้ แต่ว่า
อืม
ก็ไม่เป็นไร ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้เสียหายมากนะนะครับ เพราะว่าเทรนด์โดยรวมมันยัง มันยังเป็นลักษณะการยก high ยก low ต่อเนื่องนะครับ ก็ทิศทางโดยรวมยังดีอยู่
ครับ
นะครับ ผมมองว่าถ้าให้ระยะเวลาตัว เจปาร์ค ยังไปได้ต่อนะครับ ก็ย่อตัวลงมาก็เป็นจังหวะเข้าซื้อครับ สี่จุดเจ็ดห้า เจ็ดจุดสี่ห้า เจ็ดจุดห้าศูนย์ นะครับ บริเวณแถวนั้นนะครับ
อื
อื ม
มครับผมกันกุลล่ะครับโค้ชมองไงครับกันกุล
ครับ
งั้นคุณซื้อได้ครับ ซื้อแถวนี้ได้เลยนะครับ คือราคาย่อตัวลงมาแรงนะครับ
อ่า
แล้วก็ มีลุ้นการเด้งกลับในรอบสั้นนะครับสำหรับตัวกันกุลนะครับ ก็ ย่อลงมาทำลงมา แต่ว่าเล่นเด้งสั้นนะ ไม่ใช่เล่นรอบนะ เล่นแบบดีดปุ๊บก็ออกแล้วนะครับสำหรับตัวกันกุลนะครับ
ครับ ครับ
ครับของ
ถ้าอ่ะพี่เอาก่อน
บี ดี เอ็ม เอส นะครับผมเห็นราคาลงมาต่อเนื่องครับ
บี ดี เอส เนี่ยจะมีสองแนวรับนะครับ สองแนวรับ ยี่สิบเจ็ดจุดสองห้า คือตรงนี้ แล้วอีกทีที่ยี่สิบห้าจุดเจ็ดห้า
อืม
ใครอยากเล่นรับสองแนวรับนี้นะครับ ยี่สิบเจ็ดจุดสองห้า กับ ยี่สิบห้าจุดสองห้า นะครับ
อืมครับ
อืมครับอีกสักตัวหนึ่งครับหุ้นที่เชื่อมเชื่อมกับบิตคอยน์วันนี้มา เจ ที เอส มองไงครับโค้ช
อืม วันนี้ก็เปิดแก็ปขึ้นมาเลยนะ
ใช่
เปิดแก็ปขึ้นมาเลย แต่ว่า
มันมีแรงขาย
ผมว่า ผมว่าก็ จริงๆ เทรนด์ค่อนข้างดูยากสำหรับตัว เจ ที เอส ในช่วงนี้ น่าจะมีโอกาสลงมาปิดแกปนะนะครับที่บริเวณ
อืม
อืม
เจ็ดสิบจุดห้า
ครับ
ครับ ก็มองน่าจะเป็น common gap ธรรมดานะครับ ไม่ ไม่น่าแบบเปิดอะไร ดีดตัวกลับไกล ดังนั้นเนี่ย ถ้าลงมาปิดแกป เจ็ดสิบจุดห้า ก็ต้องหยุดเล่นนะครับแต่ว่าถ้าเปิดทิ้งไว้ก็
ครับ
ก็อาจจะมีการลุ้นขึ้น ขึ้นไปได้ต่อนะครับ สำหรับตัว จี ที เอส
ครับ
แต่ภาพถ้า ถ้าถอยมาดูภาพใหญ่ก็ถือว่าใช้ได้นะ คือเป็น sideway up นะครับ
อ่า
ก็
อืม
ก็พวก พวก sideway up เนี่ย รอจังหวะย่อตัวจะเล่น จะเล่นรอบได้ง่ายนะครับ
อ่ารอรอย่อรอย่ออ่ามีอีกสักสองตัวครับ
อืมครับ
พี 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 เอ็ม ครับโค้ชมองไงครับมีคุณ เอ่อมีแฟนรายการถามมาครับ
ตัวไหนนะครับ
พี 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 เอ็ม ครับ มีไหมครับ
พี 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 เอ็ม
P สามตัวแล้วก็ M
P สามตัว M
โอเค
มี
โอเค ตัวนี้ก็
โอ้ย่อลง
เจอแนวรับนะ เจอแนวรับ เอ่อ เจ็ดสิบเอ็ด สตางค์ เจ็ดสิบ สตางค์ ลงมาสามวัน เล่นเด้งได้ เล่นเด้งได้ เล่นแบบ เล่นเด้งได้นะครับ ก็แต่ว่าต้องมี stop loss ด้วยนะ stop loss ขอตรงเป็น
ครับ
เป็นแกปแล้วกัน หกสิบสี่ สตางค์นะครับ เล่นเด้งได้ครับ
อืมครับคุณเปิ้ลถามตัว
อืม
บี ที ซี ครับโค้ชราคานี้น่าสนใจไหม
เฉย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 ๆนะครับ คือ มันก็ไม่ได้ต่ำนะตรงนี้นะครับคืออยู่ในโซนแบบโซนแนวต้านด้วยนะครับ
อ่า
หกสิบสอง สตางค์ หกสิบ สตางค์นะครับ อืม ผมมองว่า อยากให้ ย่อซื้อตามแนวรับดีกว่านะครับ จะ จะได้ต้นทุนที่ดีกว่า ห้าสิบสาม สี่สิบแปด นะครับ ตรง ตรงโซนแถวนั้นมากกว่า ภาพหลังเป็นไซด์เวย์ครับ คือมันก็มันก็ไม่ได้
อืม
ไม่ได้ ไม่ได้บวกมาก แต่ก็ไม่ได้ลบมากนะครับ เป็นกลางๆมากกว่านะครับ
ครับครับอ่ะตัวสุดท้ายครับโฮมโปรครับโค้ชมองไงครับ
โปรเด้งสั้นครับผมโปรต้องระวังนะครับผมว่าเด้งมา ก็ต้องแบบรีบหนีออกนะครับเพราะว่าตัวเทรนด์หลักของตัวโฮมโปรยังไม่ค่อยดีนะครับยังต่ำกว่าเส้นสองร้อยนะครับก็เราก็ยังไม่ผ่านแนวต้านสิบบาทด้วยดังนั้นเนี่ยก็ยัง
อืม
ยังไม่แนะนำครับสำหรับตัวโฮมโปร
อ่านะครับสำหรับตัวโฮมโปรนะครับอ่ะวันนี้น่าจะได้ข้อมูลกันครบถ้วนฮะสุดท้ายนี้โค้ชบาสครับเอ่อในช่วงนี้ดูภาพตลาดแล้วเซ็ตวันนี้หลายคนถามมาเหมือนกันว่าภาคบ่ายเหมือนเซ็ตมันถูกแรงขายแต่แรงขายที่ว่าเนี่ยถ้าดูจากทางเทคนิคเนี่ย
อืมครับ
volume มันมามาประกอบด้วยไหมครับจากดูจากภาพที่มันเกิดขึ้น
ก็สำหรับเอ่อตัวทางเทคนิคเนี่ยคือคือในตามหลักนะตามหลักแบบทฤษฎีของ volume นะครับ เวลา เวลาขึ้นในเทรนขาขึ้นเนี่ยเวลาขึ้น volume ต้องมา
อ่า
แต่ว่าพอพอย่อตัวเนี่ย
อืม
volume ต้องหายแต่วันเนี้ยแต่วันเนี้ย
ใช่
volume มันมานะครับ
อ้าว <laughs>
ว่า ก็อาจจะ
ครับ
ขัดแย้งกับทฤษฎีนิดนึงก็ต้องต้องต้องระวัง
ใช่
เออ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 
แต่ผมว่าผมว่าเนื่องจากเทรนด์เนี่ยยังไงเรานักนักเทคนิคเราจะดูเทรนด์เป็นหลัก
อืม
นะครับคือเทรนด์ในภาพรวมยังดูดี
ครับ
ดังนั้นเนี่ยยังไม่ต้องกลัว ย่อมาแรงๆตัวไหนยังแข็งๆเนี่ยตัวไหนยังเทรนด์ขาขึ้นเนี่ยผมว่าซื้อได้นะครับผมว่าซื้อ
อ่
อืม
ได้นะครับ
า สวนไปนะสวนไปนะ
นะครับ
กล้ากล้าสวนนะครับโค้ชบาส
ถูกต้องครับ
เออโอเคครับวันนี้ขอบคุณโค้ชบาสมากนะครับ
เออ
ครับสวัสดีครับ